อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
มีสมาชิกถามมาค่ะว่าถ้าเขาอยากจะตั้งแจกันดอกไม้อะค่ะเพื่อเสริมเรื่องความรักจะต้องตั้งที่ทิศไหนดีคะอาจารย์
ครับคือ อันดับแรก
ค่ะ
ต้องทำบ้านเราคือความรักเนี่ยมันมีสองอย่างนะ
ค่ะ ค่ะ
เรายังไม่มีความรัก
ค่ะ
แต่ตั้งเพื่อให้เกิดความรัก
ค่ะ
หรือเรามีความรักอยู่แล้ว
ค่ะ
ให้เขา
รักษา
ให้เขา รักเราเพียงหนึ่งเดียว
อ๋อ
เพราะงั้น คือมีสองอย่าง
ค่ะ
การตั้งเพื่อให้เกิดความรักเนี่ยเพราะบ้านเราเนี่ยมันมีทิศ จือเงาเบาอิ่ว จือเงาเบาอิ่วชื่อก็คือ
ชวด360
360 องศา โง่ก็คือ180 องศา
180 ค่ะ
เบ้าก็คือ
90
90 องศาอิ่วก็คือ270
ค่ะ
องศา
ค่ะ
เพราะงั้นสี่ทิศนี้เนี่ยเป็นสี่เสน่ห์
ค่ะ
เราตั้ง ดอกไม้ไว้ เนี่ยตามสี่ทิศนี้แหละ
ค่ะ
แต่ต้องตั้งให้ครบสี่ทิศนะ
อ๋อ
เราก็จะมีเสน่ห์ละ
อืม
ครับ แต่ในกรณี ที่เราต้องการ เรามีความรักอยู่แล้ว ต้องให้เขา
ค่ะ
รักเราเพียงหนึ่งเดียว
ค่ะ
คือ บ้านเรานี่ต้อง ไม่มีดอกไม้สวยๆห้ามมีดอกไม้สวยๆเลย
อ๋อ เพราะอะไรคะ
เพราะว่าการตั้งอยู่ที่บ้านเราทำให้เรามีเสน่ห์
ค่ะ
และทำให้เราอีกฝ่ายหนึ่งที่เราคิดถึงเขา ที่เราตั้งใจเขาเนี่ย
ค่ะ
เขาก็มีเสน่ห์ด้วย
อ๋อ
มันก็ทำให้เกิด เสน่ห์ตรงนี้เนี่ยเกิดกับเขาด้วย
อื
เพราะฉะนั้นเราไม่มีเลย
ม อืม
เราก็หนึ่งเดียวเขาก็หนึ่งเดียว
อื
ก็จะหมดจด
ม อืมแล้วเราตั้งแจกัน พิงไปกับผนังในทิศทั้งสี่ทิศนี้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
อ๋อแล้วก็เป็นดอกไม้ดอกไม้ต้องมีสีอะไรไหมคะ
ดอกไม้นี่ สีอะไรก็ได้แต่ให้หลายๆสี
อืม หลายๆสี
ครับ
อ๋อต้องผสมสีกันเหรอคะอาจารย์
ครับเอาสีที่เราชอบอะดีที่สุด
ค่ะ อ๋อ สีเดียวได้ไหมคะอาจารย์
ควรจะเป็นหลายสี
หลายๆสีจะดีกว่าเพราะอะไรคะ
ครับ เพราะคำว่าหลายสีเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะได้ไม่เจาะจง
อืม
ยกเว้นว่า เรามีเรื่องเจาะจง
ค่ะ
เราก็สีเดียวได้
อ๋อ
แต่ถ้าเราไม่เจาะจง เรามีความรักอยู่แล้ว
ค่ะ
เราเจาะจงเราสีเดียว
อื
สีที่เราชอบ
ม แล้วตอนตั้งค่ะ
แต่ถ้าเรายังไม่มีความรัก
ค่ะ
ก็ควรจะหลายๆสี
อืม
อย่าเจาะจง
แล้วตอนตั้งเราก็สามารถตั้งได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ควรจะดูฤกษ์
อ๋อ
ในปฏิทินฮูลิน
อืม
แล้วดีที่สุดก็คือ
ค่ะ
ดูฤกษ์สี่เสน่ห์
สีเสน่ห์
ครับเพราะ
อืม
ฤกษ์ปฏิทิน มันมีฤกษ์สี่เสน่ห์
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ